หยิบพระองค์นี้มาปุ๊บไม่ต้องคิดอะไรเลย ไลฟ์ไปเนี่ยคือต้องให้เวลาในการไลฟ์พระพิมพ์นี้เลย ในการคุยถึง พระคลองตะเคียน กับพระ หิริกุลชัยลำพูนเนี่ย มันต้องคุยกันเลยว่า เป็นพระแหล่งเดียวกัน อะไรโอ๊ตอันนี้อยุธยาอันนั้นลำพูนแหล่งเดียวกัน ฮอตมากนะพี่นิรันดร์นะฮะครับ นะแหล่งเดียวกันเพราะอะไร นะ ผู้ที่สร้างพระ หิริกุลชัยใครเป็นคนสร้าง พระนางจามเทวี พระนางจามเทวี และที่อยุธยา คลองตะเคียนน่ะต่อกับคลองอะไร คลองประทาคูจาม เห็นไหมฮะ ก่อนจะถึงคลองตะเคียนเนี่ย เขาต่อกับคลองประทาคูจาม ได้ครับพี่พีรนันท์นะ ฉะนั้นเนี่ยนะท้องคลองประทาคูจามคือคนที่อยู่เชื้อสาย นะครับ จาม ฉะนั้นพระ ที่แพงๆในสมัยก่อนนี่ก็เรียกพระคงดำ จริงๆคือกิ่งคลองตะเคียนนะ ทุกวันนี้ไปเอาพระคงมาเผาเป็นสีดำกัน แต่พระคงดำจริงๆอ่ะ ที่ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในการซื้อขายเอาว่าคนเขาให้ความสำคัญว่าเป็นพระคงที่อิทธิฤทธิ์ด้านคงกระพันชาตรีสุดยอด อันนั้นคือกิ่งคลองตะเคียน แต่เขาเรียกเป็นว่าพระคงดำ อ่ากริ่งคลองตะเคียนวัดคลองตะเคียนอยู่ตรงไหนหาให้ตายก็หาไม่เจอ เพราะคำว่าพระคลองตะเคียนขึ้นทุกเจดีย์ทุกวัดที่อยู่ในเส้นคลองตะเคียน เนี่ย ถ้าไม่พูดไว้วันนี้ อนาคตเดี๋ยวเพี้ยน เดี๋ยวไปบอกมีวัดคลองตะเคียนงงกันตายอีก นะฉะนั้นเอาว่าคุณซื้อพระรอดก็ซื้อเนี่ยนี่แหละ เนี่ยเอาว่าคุณซื้อพระรอดองค์หลายๆตังค์คุณก็ซื้อเนื้อนี่แหละ แต่ถามว่าจะเรียกพระบางพระคงพระเปิมพระแล้วแต่ตั้งกันขึ้นมา เซียนพระตั้งกันขึ้นมาแต่ถามผมว่าเป็นพระตระกูลเดียวกันเป็นพระที่สร้างในวาระเดียวกัน แล้วคุณรู้ไหมวิชาการแต่งน้ำมันออกรบเนี่ย เป็นวิชาของ อยุธยาเนี่ย เขาสืบทอดกันมาดึกบรรจากชนชาติจามนะ จามคือใครจามคือมาลายู สามารถสกัดพืชให้เกิดเป็นน้ำมันได้ ฉะนั้นในอยุธยาเนี่ยตรงคลองประทาคูจามอ่ะสินค้าหลักของเขาเมื่อเป็นพันๆปีที่แล้วคือน้ำมัน ฉะนั้นการใช้วิชาแต่งน้ำมันทาตัวทหารไปออกรบที่ตระกูลสิงห์สิงหเสนีได้มา ดั้งเดิมเป็นการนะเอาน้ำมัน ที่สกัดจากพืชโดยชนชาติจามเนี่ยสกัดขึ้นมาแล้วเอามาใช้เป็นวัตถุดิบในการเสก ทาตัวแต่งทหารไปออกรบ เห็นไหมทหารแนวหน้าของอยุธยาจริงฟันแทงไม่เข้า ถ้าคุณรู้เรื่องเหล่านี้ คุณจะไม่ได้มองว่าถามใครว่าราคาเท่าไหร่ คุณจะรู้สึกเฮ้ยเนี่ยของดี เนี่ยเท่าไหร่เนี่ยเปิดมาสิอยากรู้เปิดราคาซื้อไหวซื้อใช้ แล้วพอซื้อเสร็จไปคุยให้เขาฟังได้อีก องค์นี้ผมเอาหมื่นห้า นะเอาหมื่นห้าพันบาท แล้วผมก็พูดว่าถ้าคุณจะซื้อพระรอดองค์ละห้าล้านต้องซื้อเนื้อนี้ นะ กระเทาะครับเขาเรียกว่ากระเทาะเดิมในกุ นะเอาเป็นว่าคุณจะซื้อพระรอดองค์ละเป็นล้านก็ต้องซื้อเนื้อนี้ นะครับพุทธคุณไม่แตกต่าง กระเทาะไม่ถึงเนื้อพระ นะไม่แพงหรอกครับสามหมื่นบาทเชื่อผมเถอะ อดีตเล่นหาเป็นพระรอดหลวงปัจจุบันเล่นเป็นพระคงโพเม็ดคือเอาง่ายๆอ่ะ ผมบอกเลยนะครับว่าอย่าเขาแค่แค่คนขายพระตั้งชื่อกันเองสำหรับผมเอาเป็นพระตระกูลเดียวกัน อิทธิฤทธิ์ไม่ได้แตกต่างพระรอด ไม่ได้แตกต่างพระเปิม นะครับ ส่องเลยครับเนี่ยถ้าคุณจะซื้อพระรอด องค์เป็นล้านน่ะก็ต้องซื้อเนื้อนี้ ถ้าคุณเจอพระรอดอ่ะพิมพ์ไม่ต้องสนใจอ่ะ เนี่ยถ้าเนื้อเนี้ยคุณจ่ายตังค์ได้เลย เขาเรียกว่าดินผสมเกสร เอาลง YouTube ให้ผมด้วย นะ ผมเป็นคนเล่นพระที่เล่นตาม ประวัติศาสตร์
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเพื่อรับทราบข้อมูลข่าวสารคลิปใหม่ทุกวัน